ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมจะมาแนะนำรถคันนี้เลย ควรเก็บไว้นะครับ หรือว่ามีไว้ในครอบครองนะครับคันนี้เป็นโตโยต้าโฉมหน้ายักษ์นะครับเป็น Fortuner นะครับคันนี้เป็นปี 2010 นะครับแล้วคันนี้เนี่ยเป็นตัว TRD นะครับตัวหน้ายักษ์ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเครื่อง 3,000 ขับ 4 4 wheel drive นะครับคันนี้ราคาคันนี้อยู่ที่ 629,000 บาทนะครับภายนอกเป็นสีขาว แล้วก็รายละเอียดตัวรถภายนอกภายในเป็นไงเดี๋ยวผมพาชมกันครับผม
ครับตัวนี้เป็น Toyota Fortuner โฉมหน้ายักษ์นะครับเป็นปี 2010 นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษเป็นตัว TRD Sport Devel นะครับเป็นปี 2010 ตัว สุดท้ายของตัวโฉมหน้ายักษ์นั้นนะครับใครที่เป็นสาวกของ Toyota Fortuner นะครับควรมีไว้ในครอบครองนะครับคันนี้เป็นรุ่นค่อนข้างหายากครับตัว TRD ตัวหน้ายักษ์โฉมสุดท้ายคันนี้ อย่างภายนอกคันนี้นะครับจะเป็น ภายนอกสีขาวนะครับคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับส่วนตัวที่ล้อแม็กคันนี้นะครับ จะเป็นแม็ก TRD นะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก TRD แท้จากโรงงานเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับคันนี้ นี่ครับตัวนี้เป็น Sport Devel แท้รอบคันนะครับคันนี้จากโรงงานนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 4 4 Wheel Drive นะครับคันนี้ นี่ครับรถเข้ามาใหม่ๆครับสวยๆแล้วก็เป็นรถที่ว่าสภาพค่อนข้างสวยมากครับวันนี้รถเข้ามาใหม่ๆ นะครับแม็ก 18 นิ้ว TRD นะครับ แล้วก็ภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับหรือว่าสีครีมนะครับคันนี้ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะครับส่วนตัวเบาะที่หนังที่ขาดเนี่ยก็คือเราทำให้แน่นอนครับหลัง ก่อนที่ว่าลูกค้าจะรับรถ นะครับสัญลักษณ์ตัว TRD Sport Devel จะมีอยู่ ทุกเบาะนะครับ นี่ครับเป็น TRD แท้จากโรงงานนะครับแล้วก็ที่พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้ แล้วก็ที่หุ้มพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นลาย Kevlar แล้วก็เป็นลายหนังด้ายแดงครับเป็นตัวของ Sport Devel TRD คันนี้ แล้วก็มี cruise control นะครับคันนี้ แล้วก็คันนี้ครับเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สักครู่นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 160,000นะครับถ้าไม่เห็นขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ที่ 160,000นะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวหน้าจอนี้ลูกค้าเก่าแต่งมาเป็นตัวหน้าจอ Android Touch Screen นะครับคันนี้ นะครับ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถตั้งออโต้ได้ แล้วก็ตัวเกียร์นี่ครับ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ตัว4 speed นะครับแล้วก็จะมีเกียร์4นะครับคันนี้ขับ4ขับ2ได้นะครับ แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยจะหุ้มด้วยหนังด้ายแดงนะครับเป็นตัวของ Sport Devel คันนี้ TRD ครับภายในค่อนข้างสวยครับคันนี้ แล้วก็ด้านหลังผู้โดยสาร ก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับ นี่ครับรถเข้ามาใหม่ๆครับอันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ ครับลูกค้าท่านใดสนใจครับ ติดต่อมาหาสตาร์ทได้เลยนะครับ หรือนัดหมายมาดูรถก่อนได้นะครับ ตัว TRD Sport Evo ของเรามีอยู่ประมาณ 4-5 คันได้ครับณตอนนี้ นี่ครับเป็นโฉมหน้ายักษ์ตัว TRD Sport นะครับ ปี 2010 นะครับ 3,000 ขับ 4 นะครับ แล้วก็ด้านหลังครับมาพร้อมกับสเกิร์ตตัว TRD Sport Evo ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านบน นี่ครับเป็น part แท้จากโรงงานทั้งคันนะครับคันนี้ แล้วก็ด้านหลังครับสามารถพับเบาะ2ตอนหลังเนี่ยสามารถพับขึ้นไปได้เพื่อเก็บสัมภาระเพิ่มเติมครับ หรือมีผู้โดยสารเนี่ย สามารถนั่งได้ถึง2ถึง3คนนะครับ ด้านหลัง นะครับแล้วก็จะมีแอร์ราวนะครับ เป็นแอร์ราวตอนที่3ตอนที่2นะครับภายในค่อนข้างสวยครับคันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นปี 2010 3,000 ขับ 4 นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ ที่เบอร์ข้างล่าง หรือว่าลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดหมายดูรถ แอดไลน์มาหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยครับผม คันนี้เป็นปี 2010 ตัว 3.0 4 Wheel Drive ตัว TRD ปี 2010 หน้ายักษ์ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ